รายได้ของนักบินนี่เดือนกี่บาทคะ
ครับ รายได้ นักบินถ้าเป็นกัปตันก็ประมาณ300,000กว่าบาท ครับผม
ไปกัน นี่ ถึงแล้วค่ะกฤษดานครแจ้งวัฒนะเลยไปหน่อยก็ข้าวแกง10 บาท เฮ้ยมากินข้าวป้าแอ๋วหน่อยไหม อยู่ฝั่งซ้ายมือแต่มีที่จอดรถใช่ไหมต้องระวังคนเดินข้ามถนน ติ๊กตักติ๊กตัก สวัสดีค่ะ ร้านอยู่ตรงหน้านี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันนี่กัปตันกำลังทำอยู่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันนะคะ มีบะหมี่มีเส้นเล็กขนมจีนก็ดูราคาถ้าเกิดว่าสั่งธรรมดา40 บาทพิเศษ50 บาท แต่ก่อนเคยเป็นนักบิน
ที่เป็นนักบินมาประมาณ15 ปี
15 ปี
ครับ
เปิดขายก๋วยเตี๋ยวมานานยังคะ
เปิดประมาณ5 เดือนแล้วฮะ
5 เดือนแล้ว
ประมาณ 5 เดือนแล้ว
สูตรพิเศษยังไงบ้างคะ
สูตรพิเศษนะฮะของเราจะเน้นสมุนไพรมาดูสมุนไพรกันหน่อยก็ได้ น้ำซุปของเราก็จะประกอบด้วยสมุนไพรมา10 กว่าชนิด
นี่ไงเรามาช้าน้ำซุปเลยเหลือค่อน
หม้อละ หมูตุ๋นนะครับก็ของเราจะตุ๋นในน้ำซุปก่อนชั่วโมงหนึ่งซึ่งมันก็มีสมุนไพรในนั้นอยู่แล้ว
จะบอกว่ามีกลิ่นหอมนะ
ใช่เสร็จแล้วก็มาตุ๋นต่อข้างนอกอีก เราทำไปด้วยเลยเนาะ
ค่ะ
ครับสามารถถามมาได้เลยนะ
รายได้ของนักบินนี่เดือนกี่บาทคะ
ครับ รายได้ นักบินถ้าเป็นกัปตันก็ประมาณ300,000กว่าบาท ครับผม
300,000 กว่าบาทนะ อันนี้ขออนุญาตสอบถามอย่างรายได้ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
ครับ
ก
รายได้ร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็
็
อาจจะสู้กับ รายได้ของการเป็นกัปตันไม่ได้นะแต่ว่า
นักบิน
สิ่งที่ได้นอกเหนือจากรายได้เราได้อย่างอื่นก็เยอะได้มิตรภาพนะจากเพื่อนฝูงที่ไม่เคยเจอกันก็มาเจอกันแล้วก็อย่างลูกค้าก็จะหลากหลายมาก
ค่ะ
มาให้กำลังใจบ้างมาขอกำลังใจบ้างนะฮะ
ค่ะ เป็นนักบินของสายการบินไทยหรือต่างประเทศคะ
ของไทยนี่แหละครับ
ของไทยทำไมถึงพลิกผันมาขายก๋วยเตี๋ยว
สายการบินประกาศหยุดงานชั่วคราวเหมือนตกงานนั่นแหละนะก็พี่ก็เลยหาอาชีพสำรองพอดีก็มาได้มาทำก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ค่ะโต๊ะไหนคะเดี๋ยวต่ายช่วยเสิร์ฟ
ฮะ โตไหนฮะไม่เป็นไรฮะ
<laughs> ค่ะ
เนาะ มาต่อเลยใช่ไหม
ไม่กวนใช่ไหมคะในระหว่างการก๋วยเตี๋ยว
ไม่เป็นไรฮะ ทำไปได้เลยเนาะ
ถ้ามันมีหมดถ้างานเดี๋ยวสั่งเป็นเส้นเล็กหมูตุ๋น
ครับ เส้นเล็กหมูตุ๋น
ค่ะ ยังอยากเป็นนักบินอยู่ไหมคะ
สมัคร คือนักบินยังไงก็อยากกลับไปบินเนาะความรู้สึกก็
ผูกพัน15 ปีนะนานนะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นช่วงเวลาที่เรา รอสายการบินเรียกตัวมากกว่าเราก็เลย
ค่ะ
ช่วงนี้ที่เราว่างมาหาอะไรทำดีกว่าเราแบบ
อืม
ฟุ้งซ่าน
ค่ะ
แล้วก็ได้เงินด้วย อันนี้ใส่น้ำเลยไหมของเรา
ค่ะ ค่ะใส่น้ำเลยค่ะ
เล็กหมูตุ๋น
หอมเครื่องเทศ
เอายกเองเลยเหรอร้อนนะ
ค่ะค่ะนี่แล้วก็ข้าวหมูตุ๋นอีกจานหนึ่งนี่ดูหน้าตาใกล้ๆเราไปชิมกันข้างในร้านค่ะมีห้องแอร์นะ
เชิญครับ
อ๋อคนสู้ชีวิต เป็นกัปตันนาวาตรีราชิตสันป่าแก้ว จะชิมเพียวๆยังไม่ปรุงรสชาตินะคะน้ำข้นมาก ปรุงให้แซ่บหน่อยดีกว่าค่ะ เอาหล่น
มาแล้วครับ
โอ้ เล้งแซ่บค่ะชามโตเชียว60 บาทก๋วยเตี๋ยวก็40 บาทข้าว50 บาทค่ะ เมาส์นานไปหน่อยสั่งเส้นเล็กน้ำตกนะคะแต่ว่าตอนนี้จะกลายเป็นเส้นเล็กแห้งน้ำขลุกขลิกไม่เป็นไรจะได้ข้นๆอิ่มๆเพราะเส้นเล็กอืด ชิมกันเลยชิมหมูตุ๋นดีกว่าจะได้มาตอน ร้านจะปิด3 โมงกว่าเส้นบะหมี่หมด signature คือเส้นบะหมี่นะคะถ้าใครมาก็มาชิมมาสั่งเส้นบะหมี่เพราะเขาบอกว่าเส้นบะหมี่จะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวฮ่องกง จะบอกว่าน้ำตกนะคะคือจะหอมกลิ่นยาจีนหอมกลิ่นเครื่องสมุนไพรค่ะตอนยังไม่ปรุงนะตอนชิมน้ำก็คือมีความหวานหวานในน้ำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอยากแซ่บก็เลยเติมพริกเติมน้ำส้มเข้าไป หมูตุ๋นก็มีความกรุบๆแต่น้ำข้นมากน้ำตกข้นมาก กินน้ำตกกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็ต้องกินแก้มกับแคบหมูถึงจะอร่อย ตอนนี้เป็นเส้นเล็กแห้ง <laughs> โหลวกจิ้มนะคะ60 บาทนะคะดูหน้าตาอุ้ย มีตับมีหมูตุ๋นมีลูกชิ้นนะคะแล้วก็มีหมูสดแล้วก็มีน้ำจิ้ม มาชิมข้าวหมูตุ๋นกันค่ะ นี่เมื่อกี้เมาส์นานก๋วยเตี๋ยวน้ำ <laughs> ขอบคุณมากค่ะกัปตันเลยเติมน้ำให้นี่เป็นเส้นเล็กน้ำนะคะไม่ใช่เส้นเล็กแห้ง หมูนุ่มนะคะแล้วก็ได้น้ำจิ้มแซ่บๆหมูจะมีความหวานหวานหน่อยๆแล้วก็จะหอมคือหวานรสชาติจะมีอยู่ในตัวหมูตุ๋นอยู่แล้วอะ เล้งนะคะเล้งแซ่บกระดูกหมู แซ่บนะแต่ไม่เผ็ด กระดูกหมูหมูนุ่มละลายในปาก ถ้าสังเกตนะซ้ายมือนะจะมีแผงควบคุมวงจรเครื่องบินเหมือนนั่งอยู่ในคอปปิต จานนี้ลวกจิ้มนะคะจาน60 บาทก็จะมีตับมีลูกชิ้นมีหมูตุ๋นมีหมูสด น้ำจิ้มข้นมาก นี่ถ้าใครจะมาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันนะคะ วิ่งเส้น แจ้งวัฒนะมาก็แจ้งวัฒนะ30อยู่ในหมู่บ้านกฤษดานครนะคะเข้ามาจากหน้าหมู่บ้านประมาณ800 เมตรแล้วก็ร้านอ่ะให้สังเกตซ้ายมือไว้ร้านจะอยู่ก่อนปากซอย8เดี๋ยวยังไงเจ๊ต่ายจะลงแผนที่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะก็เข้ามาดูได้ ไม่ได้กินคนเดียวเดี๋ยวมีตากล้องกินด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอเวลาก๋วยเตี๋ยวอืดเดี๋ยวจะเติมน้ำรอบ2แล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ชอบกินน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้ม อร่อย น้ำจิ้มเดียวกันน้ำจิ้มที่ราดกับข้าวหมูตุ๋นน้ำจิ้มเดียวกัน
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ